ขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการเทน้ำมันลงกระทะนะคะ รวมถึงใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก พอไฟร้อนได้ที่แล้วอ่ะ ก็เตรียมไข่ค่ะ ขั้นตอนการเตรียมไข่ก็จะตีไข่ให้แตกเนาะ แต่ว่าไม่ต้องตีให้มันแตกมาก แล้วก็ค่อยเทลงไป เนื่องจากว่าไฟมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ มันก็เลย <laughs> เป็นอย่างที่เห็นนะคะ เริ่มลงมือยีไข่ได้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่คนถนัดเนาะว่าอยากได้ประมาณไหนก็ คนไปคนมาได้ตามใจต้องการเลย พอเราเห็นว่ามันโอเคแล้ว ได้ตามที่ใจต้องเราต้องการแล้ว เราก็เอาน้องอ่ะมาพักไว้ที่อีกที่หนึ่งก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำข้าวผัดอย่างจริงจังละอ่ะ เติมน้ำมันลงไปอีกนิดหน่อย แล้วก็นี่ค่ะ ใส่หอมใหญ่เนาะ อันนี้กะปริมาณเอาเองตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ผัดไปเลยจนกว่าจะได้กลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไส้กรอกตามลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อ พอเริ่มเห็นว่าได้ที่แล้วก็ใส่แครอทลงไปตามค่ะ ใส่ให้หมดนะคะ โอเค มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนั่นก็คือการใส่ข้าวลงไป และด้วยเราอ่ะไม่ได้ยีข้าวก่อนที่จะเอามาผัดเนาะ ก็เลยต้องมายีต่อในกระทะนะคะ มันก็เลยเสียเวลานิดนึง อ่ะ เสร็จแล้วก็แอบใส่คนอร์ก้อนรสไก่ค่ะ อันเนี้ยเป็นที่บ้านอ่ะต้องใส่ต้องใส่ตลอดเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร คือเหมือนใส่คนอร์ผงอันอื่น หรือว่าคนอร์ก้อนรสอื่นอ่ะก็จะไม่อร่อยเท่าคนอร์ก้อนรสไก่ งงปะ ไม่ต้องงง เพราะว่าที่บ้านก็งงเหมือนกัน หลังจากที่ใส่ลงไปแล้วก็มาพยายามคนๆนะคะ ให้คนอร์เนี่ยมันเริ่มละลายแล้วก็แตกตัวออกจากกันเป็นก้อน มันจะได้แบบไม่กระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วมันจะเค็มอ่ะทุกคน อ่า เนี่ยก็คนๆๆๆให้มันแบบทั่วๆกันนะคะ พลิกไปพลิกมามันจะได้แบบละลายแล้วก็ซึมเข้ากับเม็ดข้าวเนาะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะคะ โดยการใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แต่ว่าที่บ้านไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใส่ซีอิ๊วขาวเท่าไหร่ เนื่องจากว่าซีอิ๊วขาวพอใส่แล้วข้าวมันจะดูดำอะสีมันจะไม่สวย ก็แนะนำให้ใส่เป็นน้ำปลา แต่อันเนี้ยมันต้องกะปริมาณแล้วแต่คนเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ อันเนี้ยมันอยู่ที่ความชอบส่วนคน ถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวาน ใครชอบเค็มก็ใส่เค็ม แค่นั้นเลย แล้วก็มาโคเลต่อให้มันเข้ากันค่ะทุกคน หลายคนก็จะสงสัยแหละ ไข่ตอนแรกไปไหนวะ อ่ะ นี่ไง เห็นไหม ถึงขั้นตอนที่ต้องใส่ไข่แล้ว หลังจากที่ทำทุกอย่างมา ก็ใส่ไข่ลงไปเนาะ แล้วก็โคเล โคเล โคเล ให้ไข่เนี่ยมันไปผสมกับเนื้อข้าว อยู่ด้วยกัน อุ้ยสวย น่ากิน หอม น่ารัก น่ารักอะไร ไม่ได้น่ารัก แต่น่ากิน หมายถึงข้าวเหรอที่น่ากิน เปล่า คนพากย์เสียงต่างหากที่น่ากิน อุ๊ย <laughs> หลังจากที่คนข้าวอย่างยาวนานจนเมื่อยมือไปหมดแล้ว ก็ได้ฤกษ์ใส่ต้นหอมซอยที่เรา มันคือต้นหอมใช่ไหม ใช่ ต้นหอมซอยที่เราซอยไว้นะคะ ลงไปในกระทะ แล้วก็คนต่อให้มันเข้ากัน นี่คือการเพิ่มสีสันให้จานข้าวผัดของเราดูน่ากินขึ้นไปอีก อืม เอาเลย เริ่มคน ขั้นตอนสำคัญของการทำข้าวผัดในอย่างสุดท้ายคือการชิมนะทุกคน ทำแล้วอย่าลืมชิมนะทุกคน เผื่อมันขาดเหลืออะไรมันจะได้ปรุงรสเพิ่มได้ ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วกินแล้ว อุ๊ย เค็มจัง ไม่ทันแล้ว ข้าวผัดมันลงจากหม้อไปแล้วว่ามันจะชืดนะ อ่ะ อ่ะ ดูสาวคนนี้จะเป็นยังไงสำหรับข้าวผัดฝีมือตัวเอง อ้าม อ้าม อ่ะ อ๋อ ลืม ร้อน ร้อน เป่าก่อน เดี๋ยวปากลวก อืม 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 คนไทยก็อยากกินด้วยนะตอนเนี้ย อืม มาดู react อืม อืม เออ อร่อย อร่อยใช่ไหม อร่อย อืม อืม อ่ะ อ่ะ อืม ชิมอีก อืม จบแล้ว มาดูกันนะว่ามันจะเหลือถึงคนอื่นไหม นี่น่าจะชิมกันจนหมดหม้ออะไรมั้งเนี่ย แซวขำๆนะทุกคน อย่าจริงจัง อ่ะ ชิม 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 ร้อน เป่าก่อน เป่า อยากกินด้วยอ่ะ อ่ะ เออ อืม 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 อร่อย อืม ยกนิ้วให้เลย ยกนิ้วไม่พอยกใจให้ด้วย เอาไปเลย